สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้นะครับรายการนี้ก็มุ่งนำเสนอความรู้ ในเรื่องซึ่งเกี่ยวข้องกับแวดวงพลังงานความเคลื่อนไหวทั้งหลายนะครับเพราะว่าพลังงานนั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญกับทุกหน่วยเศรษฐกิจมีความสำคัญกับทุกชีวิตนะครับพบกันทุกคืนวันอาทิตย์นะครับทุ่มถึงทุ่มครึ่งนะครับทาง TNN 2 True Vision 8 นะครับคืนนี้เราจะยังอยู่กับผู้บริหารปตท.นะครับคุณสรัญ รังคสิริรองกรรมการผู้จัดการใหญ่หน่วยธุรกิจน้ำมันนะครับบริษัทปตท.พักกันสักครู่นะครับ
คุณอาจสงสัยว่าเสม็ดวันนี้เป็นอย่างไร
น้ำก็ใสเหมือนเดิม
ชายหาดสวยเหมือนเดิม
อาหารทะเลปลอดภัยหรือเปล่า
We had seafood every day.
ป้าก็ยังกิน
เสม็ดเริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ความเชื่อมั่นของคนไทยยังไม่เหมือนเดิม วันนี้เรายังคงดูแลธรรมชาติและผู้คนอย่างต่อเนื่อง และอยากชวนคนไทยกลับไปเที่ยวเสม็ดเหมือนเดิม
กลับมาเลยครับ
คนไทยต้องมาเที่ยวเกาะเสม็ดครับ
Please come, you won't regret it. I promise you.
เราไปเที่ยวเสม็ดกันเถอะ
ครับเดี๋ยวเราไปพบกับคุณสรัญ รังคสิรินะครับท่านรองกรรมการผู้จัดการใหญ่หน่วยธุรกิจน้ำมันนะครับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับสวัสดีครับคุณสรัญครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ ช่วงนี้ก็มีคนที่เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย
ครับ
ในเรื่องการขนส่งน้ำมันขนส่งก๊าซธรรมชาติเพราะว่ามันเกิดกรณีที่น้ำมันรั่วนะที่บริเวณที่ แหล่งท่องเที่ยวที่ระยอง
ครับ
นะของบริษัทปตท. Global Chemical นะฮะ ในแง่ของนโยบายหรือมาตรการในการป้องกันเรื่องความปลอดภัย ในการขนส่งน้ำมันขนส่งก๊าซธรรมชาติเนี่ยเรามีแนวทางยังไงบ้างฮะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องแสดงความเสียใจนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่ อ่าวพร้าวนะครับจังหวัดระยองก็เป็นอุบัติเหตุนะครับเป็นสิ่งที่เราไม่ อยากให้เกิดขึ้นนะครับ
อันนี้เกิดจากอุปกรณ์หรือว่าเกิดจากบุคคลฮะ
จากการสำรวจเบื้องต้นนะครับที่จะทำการ สืบสวนสอบสวนมาเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของอุปกรณ์นะครับเพราะเราได้ดูแล้วเนี่ยการพนักงานเนี่ยได้ปฏิบัติ ต่างๆตามขั้นตอนที่เป็นปกติเนี่ยนะครับครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามต้องรอการศึกษาอีกครั้งหนึ่งในรายละเอียดว่าอุปกรณ์เนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ ทีนี้การที่น้ำมันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิต
ครับ
แล้วมันก็ต้องมีการขนส่งลำเลียงไปทั่วประเทศ
ครับ
มันเกิดเหตุที่ทะเล
ครับ
ก็กระทบต่อสิ่งแวดล้อมระดับหนึ่งซึ่งก็กำลังแก้ไขกันอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดเหตุบนถนน
ครับ
มันก็จะมีผลกระทบต่อความปลอดภัยของ ผู้คนที่สัญจรไปมา
ครับ
อันนี้เรามีมาตรการหรือมีแนวทางยังไงที่ช่วยดูแลให้เกิดความมั่นใจว่า รถที่ลำเลียงน้ำมันบนถนนรถที่ลำเลียงก๊าซธรรมชาติหรือก๊าซ NGV LPG เนี่ย
ครับ
เราดูแลยังไงฮะ
การขนส่งน้ำมัน ในประเทศของบ้านเราตอนนี้เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่ามันพึ่งพาการขนส่งทางรถยนต์เยอะมาก
ครับ
เรามีการลงทุนในเรื่องของระบบท่อนะครับขนส่งทางท่อเนี่ยน้อยมากในช่วง 10-20 ปีที่ผ่านมา ระบบรางเกือบจะไม่มีการพัฒนาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องพึ่งพาการขนส่งทางรถยนต์หรือ
เป็นหลัก
รถเป็นหลักเลยนะครับซึ่งแน่นอนพอรถมาวิ่งมากๆเข้าเนี่ยโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยเนี่ยมันก็มีสูง ตามไปด้วยนะครับ
ความเสี่ยงก็จะมากขึ้น
ครับ แล้วอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะเกิดขึ้นจากคนเป็นหลัก 89% เนี่ยเกิดจากคน10 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเกิดจากรถยนต์หรือเครื่องจักรนะครับอุปกรณ์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่า ถ้าจะดูแลเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนเนี่ยคนคือปัจจัยสำคัญเลยที่เราต้องดูแล
คนนี่หมายความว่าอาจจะหลับใน แบบนั้นใช่ไหม
ด้วยพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ
พักผ่อนไม่เพียงพอ
อาจจะดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่าอาจจะ มียาเสพติดสารเสพติดมีไหมอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเป็นจุดครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นผลมาจาก ระบบการจ้างงานหรือเปล่าฮะเพราะว่าตอนนี้องค์กรธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยก็พยายามจะ outsource งานบางอย่างออกไป บริษัท outsource ก็พยายามไปกดต้นทุนให้ต่ำ คนทำงานก็เลยต้องทำงานหลายกะต่อเนื่องก็เลยทำให้เกิดปัญหาเรื่องคุณภาพในการควบคุมยานยนต์ อันนี้เป็นปัญหาด้วยไหมครับ
มีส่วนสำคัญเลยทีเดียวครับมีส่วนสำคัญเลยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็อย่างพอไป บีบเรื่องต้นทุนมากๆเข้าไปเนี่ยก็ทำให้คนขับรถต้องทำงานที่หนักขึ้น
ต่อเนื่องใช่ฮะ
ครับต่อเนื่องนานเกินกว่าที่ร่างกายจะรับได้
รับได้
แล้วก็ช่วงเวลาที่ วันหนึ่งไม่เป็นไรหรอกอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งมันก็เกิดความล้าขึ้นมา
ครับ
กว่าที่จะผิดพลาดขึ้นบนท้องถนนก็มีสูงนะครับ
ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย ทางบริษัทน้ำมันเนี่ยนะครับก็ได้มีการพูดคุยกันเยอะในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ ตอนนี้เรามีมาตรการนะครับเช่นว่าคนขับรถจะต้องขับรถได้ไม่เกินวันละ8ชั่วโมง 4ชั่วโมงต้องมีการพักครึ่งชั่วโมงซึ่งต่อเรื่องเหล่านี้เมื่อก่อนก็เป็นการแค่พูดกันแต่ว่าไม่มีการเขาเรียกว่า
ครับ
implement หรือการไปปฏิบัติให้มันเกิดความจริงจังขึ้น
ครับ
วันนี้เราถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับแล้วก็ถือเป็นแนวปฏิบัติที่ ผู้ขับรถหรือผู้รับเหมาเนี่ยจะต้องปฏิบัติครับ
ครับแสดงว่าการเข้าไปควบคุมคุณภาพของเราเนี่ย
ครับ
เข้าไปควบคุมถึงบริษัทเอาท์ซอร์สด้วยคือไม่ใช่แค่ว่าดูแลแค่บริษัทในเครือบริษัทลูกเท่านั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหา
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดปัญหาเนี่ยคนก็จะโทษปตท.อยู่ดีถึงแม้
ใช่ครับถูกต้อง
บริษัทลำเลียงพวกนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ปตท.ทำละถูกไหมเพราะเราเอาท์ซอร์สออกไป
ครับ ครับ
ฮะ
เรียกว่าบริษัทน้ำมันเกือบทุกแห่งก็จะไม่มี รถขนส่งของตัวเองเท่าไหร่
ก็เอาซอร์สทั้งนั้นเอาซอร์สทั้งนั้น
เกือบทั้งนั้นทุกคนใช้ outsource หมดครับ
ก็หมายความว่าการให้งบประมาณหรือการจ่าย ค่าบริการตรงนี้มันต้องให้อย่างเหมาะสมถูกไหม
ครับ
คือถ้าไปบีบต้นทุนมากเนี่ยมันอาจจะกระทบต่อคุณภาพได้
ใช่ครับ
ฮะ
ก็คงต้องไปดูตามเหตุตามผลนะครับส่วนใหญ่ก็โอเคอาจจะมีการข้อตกลงกันที่ตกลงกันไว้แล้วแต่ถ้ามีอะไรที่มันเป็นเหตุเป็นผลที่ทำให้กระทบต้นทุนจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้
ฮะ ครับ
ทางบริษัทน้ำมันทั้งหลายแหล่ก็มีเหตุผลที่จะคุย
ครับ
นะครับที่จะปรับราคาอะไรให้มันอยู่ได้ด้วยกันทั้งสองฝ่าย
ครับการเกิดอุบัติเหตุบนถนนเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยมันไม่ค่อยมีเคสใหญ่ๆนะก็แสดงว่าคุณภาพในการดูแลนี่ก็ดีระดับหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่ามันเคยเกิดเหตุใหญ่ครั้งหนึ่งเมื่อ 20 ปีที่แล้วโดยประมาณนะที่เพชรบุรีตัดใหม่ที่ขนก๊าซมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วมันคว่ำแล้วก็ระเบิดแล้วทำให้คนเสียชีวิตจำนวนมากเนี่ยเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยเราป้องกันได้ยังไงฮะ แต่ว่าตอนนั้นที่เกิดขึ้นไม่ใช่ปตท.ถูกไหมฮะเป็นบริษัทอื่นฮะ
ครับ เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยเกิดขึ้นจากสององค์ประกอบเลยคือทั้งตัวคนด้วยแล้วก็ตัวรถยนต์ด้วย
ฮะ
ตัวรถยนต์ คันนั้นเนี่ยไม่ได้มี safety valve อยู่ก้นถัง
คือไม่ได้มาตรฐาน
เพราะ ไม่ได้มาตรฐานแล้วพอท่อทางเนี่ยเกิดชำรุดหรือแตกหักเนี่ยแก๊สก็ไหลออกไปอย่างไม่มีตัวที่ไปปิดกั้นเลย
ครับ
ก็ไหลออกมาจนหมด8 ตันที่อยู่ในถังนะครับก็ปริมาณแก๊สค่อนข้างมากเลยที่ออกมา ก็จะว่าคนขับตอนนั้นก็ขับด้วยความเร็วได้ลงจากทางด่วนลงมาก็คือทั้งคนแล้วก็รถมาบังเอิญเจอกันพอดีนะครับ
รถอื่นๆที่ติดเครื่องอยู่เนี่ยติดไฟหมดเลยใช่ไหมตอนนั้น ใช่ไหมส่วนมากก็คือติดไฟหมด
ใช่ครับคือปกติ
ทีนี้มันติดไฟเพราะอะไรฮะเพราะว่าไอ้ก๊าซแบบนี้มันเป็นก๊าซอะไรที่มันถึงทำให้ติดไฟเป็น LPG ป่ะฮะ
ใช่ครับวันนั้นเป็นแก๊ส LPG นะครับคือก๊าซเนี่ยจะติดไฟได้เนี่ยก็ต้องมีองค์ประกอบ สามส่วนด้วยกันคือตัวแก๊สเองนะครับในสัดส่วนที่เหมาะสมออกซิเจนแล้วก็ตัวประกายไฟ
ครับ
คือวันนั้นเนี่ยตัวแก๊สเนี่ยก็แผ่กระจายออกไปตามถนนไประดับหนึ่งผสมกับอากาศที่มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เข้าใจว่าวันนั้นเนี่ยก็คงรถก็จะมีเขาเรียกเป็นสันดาปภายในก็จะมีประกายไฟเกิดขึ้นตลอดเวลาเมื่อเกิดติดไฟขึ้นมาก็วาบขึ้นมา
ก็เกิดไหม้ขึ้นมา
ไหม้หมดทางก็จน หมดเชื้อเพลิง
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่อันตรายนะเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าท่านผู้ชมคงจะสนใจ
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะมาคุยรายละเอียดกันต่อนะฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วก็กลับมาสนทนากันต่อเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนนะฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ
คุณอาจสงสัยว่าเสม็ดวันนี้เป็นอย่างไร
น้ำก็ใสเหมือนเดิม
ชายหาดสวยเหมือนเดิม
อาหารทะเลปลอดภัยหรือเปล่า
It had seafood every day.
ป้าก็ยังกิน
เสม็ดเริ่มดีขึ้นแล้วแต่ความเชื่อมั่นของคนไทยยังไม่เหมือนเดิมวันนี้เรายังคงดูแลธรรมชาติและผู้คนอย่างต่อเนื่องและอยากชวนคนไทยกลับไปเที่ยวเสม็ดเหมือนเดิม
กลับมาเลยครับ คนไทยต้องมาเที่ยวเกาะเสม็ดครับ
Please come, you won't regret it. I promise you.
เราไปเที่ยวเสม็ดกันเถอะ
กลับมาสนทนากันต่อในช่วงที่2นะครับคุณสรัญครับแล้วการที่ผู้คนเนี่ยไป ดัดแปลงเครื่องยนต์
ครับ
แล้วก็มาใช้ก๊าซหุงต้มมากขึ้นมากขึ้นเพราะว่าก๊าซหุงต้มราคาถูกก่อนหน้านี้นะเพราะเราชดเชยราคาเนี่ยอันนี้มันน่าเป็นห่วงไหมฮะ
ครับ คืออุปกรณ์ทุกชนิดเนี่ยตอนติดใหม่ๆก็ดูจะปลอดภัยดีหมดแหละนะครับแต่ว่าพอใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันต้องดูแลบำรุงรักษาซึ่งผมเชื่อว่า หลายๆครั้งเนี่ยเกิดจากการที่พอใช้ไปแล้วเราไม่ได้ตรวจสอบหรือตรวจตราอย่างเป็นปกติ
ครับ
โอกาสที่ลูกยางจะรั่วท่อจะแตกหรืออะไรต่างๆมันมีโอกาสมันเสื่อมไปได้ตามสภาพอยู่แล้วนี่แก๊สเนี่ยเป็นแก๊ส LPG เนี่ยมันมีความอันตรายก็ตรงที่ว่าเมื่อเกิดการรั่วออกมาแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะ กระจายอยู่ตามบนอากาศหนักอากาศเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะสะสมอยู่บนผิวดิน
ก็คือลงต่ำ
ลงต่ำเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อไปเจอประกายไฟที่ไหนเข้ามาเนี่ยโอกาสที่จะติดไฟมันง่ายกว่า
สูงมาก
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องตระหนักมากๆในการใช้รถก๊าซก็คือว่า ต้องมีการตรวจสอบในเรื่องอุปกรณ์ความปลอดภัยเนี่ยเป็นระยะอย่าใช้จนเพลินบางทีเราเคยชินกับการขับรถยนต์บางที 2-3 ปีแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่นะครับอันนี้เรื่องอุปกรณ์แก๊สนี่ไม่ได้ต้องระมัดระวังมากๆครับ
ครับทีนี้ก๊าซ NGV ฮะมันต่างกันไงฮะ
ก๊าซ NGV จะมีคุณสมบัติต่างกับ LPG ตรงที่เขาเบากว่าอากาศ
ก็คือถ้าสมมุติมันรั่วมันจะลอยขึ้นใช่ไหม
ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อลอยอยู่ข้างบนเนี่ยไปเนี่ยโอกาสที่จะไปสะสมจนกระทั่ง
spark ไฟ
ก็จะมีโอกาสที่น้อยกว่าก๊าซ
ยาก
LPG เพราะฉะนั้นก็ถ้าพูดถึงเรื่องความปลอดภัยแล้ว NGV จะมีความปลอดภัยสูงกว่าครับ
ครับทีนี้เวลาผู้คนที่ขับรถบนท้องถนนเนี่ยบางทีก็รถติดแล้วก็เจอกับ รถน้ำมันบ้างรถก๊าซบ้างอยู่ข้างๆเนี่ยไม่ต้องไปตกใจใช่ไหมไม่ต้องกลัวใช่ไหม
ครับ คงไม่ต้องตกใจแล้วครับก็ไปปกติก็ทิ้งระยะห่างหน่อย
ฮะ คือถ้ามันระบบมัน safety เนี่ยแล้วไม่มีเกิดอุบัติเหตุไม่มีอะไรไปชนอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ครับครับ ก็ปกติก็จะพยายามทิ้งระยะห่างหน่อยอย่าขับกระชั้นชิดใกล้ใกล้เกินไปนะครับก็เป็นเขาเรียกเป็นภาษาขับรถเขาเรียกเป็น defensive driving อ่ะก็คือ ระวังไม่ใช่เพราะตัวเราระวังคนอื่นที่อยู่รอบๆด้วย
ครับ ทีนี้ระบบการจัดการแล้วฮะก็คือว่ารถพวกนี้เรามีกำหนดไหมฮะได้ร่วมกับ เมืองใหญ่ๆต่างๆรวมทั้งในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยว่าช่วงเวลา traffic jam ช่วงเวลาที่มีจราจรแออัด อันนี้ไม่ให้รถพวกนี้เข้ามา ในตัวเมืองเรามีกำหนดอย่างนั้นไหม
ในตัวรถเก๋งนั่นแหละครับ
ไม่ครับพวกรถที่
อ๋อมีครับมีครับก็จะมีปกติรถขนส่งน้ำมันหรือรถขนส่งก๊าซเนี่ยเขาจะมีเวลาวิ่งครับ
มัน กำหนดเวลาใช่ไหมฮะ
ไม่มาวิ่งในช่วงเขาเรียก rush hour หรือช่วงเร่งด่วนเนี่ยจะไม่มีครับ นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ว่าตัวใหญ่ก็จะคือจะขับไปกลางคืนเป็นส่วนใหญ่
อ่าฮะ
คือหลัง3 ทุ่มไปแล้วจนถึงตี 5ก็จะเป็นการขนส่งกันในช่วงนั้น
ครับ
ซึ่งจริงๆก็เป็นอันหนึ่งก็คือทำให้ คนขับต้องมาขับตอนกลางคืนเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องความที่จะง่วงจะงีบเผลอเลอเนี่ยก็มีความ
ก็มีอยู่
สูงกว่าการขับกลางวันเยอะ
อืม
ครับ
ทีนี้เราก็มีข้อห้ามหรือไม่ครับว่าอย่างเข้าในชุมชนเข้าในใจกลางเมืองเนี่ย ให้ขับออกนอกเขตเมือง หรือว่าเราไม่ได้ห้ามตรงนี้ ถ้าจำเป็นต้องเข้าก็เข้าไป
อ๋อต้องยังไงก็ต้องเข้าไปอย่างด้วย
เพราะว่าต้องไปส่งตามปั๊มน้ำมันเลยด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ต้องส่งไปส่งตามปั๊มแก๊สปั๊มน้ำมันหรือแต่โรงพยาบาล ต่างๆก็ยังต้องใช้แก๊สใช้น้ำมันอยู่พวกนี้ก็ต้องเข้ามาในช่วงเวลาที่เขาอนุญาตให้เข้านะครับครับ
ครับ ทีนี้ระบบการขนส่งน้ำมันกับก๊าซธรรมชาติเนี่ย
ครับ
ระบบท่อเนี่ยดูเหมือนจะปลอดภัยที่สุดใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ฮะทีนี้เรามีแผนงานหรือมีโครงการที่จะขยายการขนส่งในลักษณะแบบนี้เพิ่มขึ้นไหมฮะ
มีแน่นอนครับก็คือโดยเฉพาะน้ำมัน
ฮะ
ครับวันนี้น้ำมันเราขนส่งทางท่อจาก ระยองนะครับมาที่ศรีราชามาที่ลำลูกกาแล้วก็ขึ้นที่สระบุรีนะครับตอนนี้ท่อก็จะมาหยุดที่สระบุรีอยู่
ฮะ ครับ
รัฐมีนโยบายที่จะต่อท่อจากสระบุรีเนี่ยขึ้นไปยังเหนือแล้วก็อีสานนะครับเพื่อให้คนที่อยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยมีโอกาสได้ใช้น้ำมันในราคาที่ใกล้เคียงกับกรุงเทพ
ครับ
และที่สำคัญคือเป็นการ ลดปริมาณรถยนต์ที่วิ่งอยู่บนท้องถนนด้วย
ครับ
อันนี้เป็นโครงการที่ เร่งด่วนที่รัฐพยายามจะผลักดันให้เกิดท่อน้ำมันขึ้นทั้งสองเส้นขึ้นมานะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องของ ก๊าซ ธรรมชาตินี่ไม่มีปัญหาเพราะยังไงต้องส่งทางท่ออยู่แล้ว
ฮะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลายทางก็จะเป็นโรงไฟฟ้าต่างๆนะครับที่ต้องส่งทางท่อเรื่อง LPG เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราคิดอยู่เหมือนกันว่า ในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องมีการส่ง LPG จากศรีราชาซึ่งเป็นตัวที่เราใช้ เป็น terminal ในการรับ LPG เนี่ย ขึ้นมายังทางเหนือหรืออีสานเนี่ยทางท่อปัจจุบันใช้ทางรถยนต์ ส่งมาค่อนข้างจะ อันตรายอยู่
ครับ
ถ้ามีส่ง LPG ทางท่อมาถึงสระบุรีได้ก็จะช่วยลดปัญหา รถ LPG บนท้องถนนได้เยอะเลยทีเดียวครับ
ครับทีนี้การส่งทางท่อเนี่ยมันก็จะต้องเวนคืนที่ระดับหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ
เราได้จัดการปัญหานี้ยังไงแล้วก็ บริเวณชุมชนที่มีท่อผ่านใกล้ๆเนี่ย เราสามารถให้ความมั่นใจเรื่อง safety เรื่องความปลอดภัยอย่างไร
ส่วนใหญ่แล้วก็เราจะเรียกว่าเราใช้ right of way คือใช้ที่ของทางหลวงเกาะมากับทางหลวงซึ่งจะ
เป็นที่สาธารณะเป็นส่วนใหญ่
ใช่ครับแล้วก็ หรือไม่ก็เป็นที่ของรางรถไฟนะครับเกาะมาก็จะมีสองส่วนคือส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ที่ของรัฐนี่แหละในการที่เกาะท่อน้ำมันมาอาจจะมีการไปผ่านที่ของเอกชนบ้างในบางช่วงบางตอนก็คงต้องไปทำ EIA นะครับศึกษาผลกระทบต่างๆในเรื่องของสิ่งแวดล้อมกับประชาชนว่ามีอย่างไรแล้วก็อาจจะมีการดูแลใน part ที่เป็นเรื่องไปผ่านที่เอกชนเนี่ยให้ ให้เป็นพิเศษหน่อยนะครับแต่ก็ทำได้แล้วก็คิดว่าเส้นทางอาจจะมีบ้างแต่ไม่มากนะครับ
ครับ ครับทีนี้การที่รัฐบาลจะมีการลงทุนเมกะโปรเจกต์2 ล้านล้านเนี่ยแล้วก็เป็นโครงข่าย รถไฟแล้วก็ขนส่งระบบรางเนี่ยเราได้มีการวางแผนร่วมกันในการที่จะ สร้างท่อไปใน เส้นทางตรงนี้ไหมฮะ เพราะมันจะได้จัดการทีเดียว หรือว่าตอนนี้ยังไม่ได้คุยกัน
ยังไม่ได้พูดคุยกันในเรื่องนี้แต่ก็เป็นแนวคิดที่ดีนะฮะเพราะว่าทำทีเดียวก็ในนี้จะขุดถนนกันแล้วก็ทำซะเลยทีเดียวน่าจะลด
ใช่ใช่เพราะเมืองไทยเนี่ยบางทีเราขุดหลายรอบ
ใช่ครับ ดีครับจะได้นำไปหารือผู้เกี่ยวข้อง
ฮะ ในส่วนของการขนส่งทางแม่น้ำเนี่ยก็มีระดับหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ
จะตรงนี้เราจะดูแลเรื่องความปลอดภัยยังไงฮะเพราะว่าถ้าเกิดมันรั่วในแม่น้ำเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่กว่าในทะเลใช่ไหมฮะ
ก็ ครับส่วนใหญ่ในแม่น้ำนี่ก็จะเป็นการขนส่งจากคลังไปยังผู้ใช้ โรงไฟฟ้าหรือ โรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่ตามแนวแม่น้ำนะครับ
ซึ่งปริมาณเยอะไหมฮะ
ปริมาณไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ตอนหลังเนี่ยในเรื่องของแม่น้ำเนี่ยเรือที่ใช้ขนส่งเนี่ยเขาจะใช้เป็นเรือสองชั้น
อืม
คือจะเลือกกฎหมายใหม่
คือเป็นมาตรฐานสูงมาก
ครับจะสูงปัจจุบันยังไม่นะแต่ว่าในจะมีการบังคับใช้ในเร็วๆวันนี้
ฮะ
เรือที่
คือยังไม่บังคับตอนนี้
ครับบังคับแล้วแต่ว่าจะมีผลปีหน้าเนี่ยจะเริ่มเรือนี่จะต้องเป็นสองชั้น
ฮะ อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะช่วย ลดความเสี่ยงในการจะรั่วไหลของเรือที่ใช้ในแม่น้ำนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสรัญมากนะครับที่สละเวลามาสนทนากันนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วก็กลับไป ดูในช่วง กินเที่ยวทั่วไทยนะครับ
คุณอาจสงสัยว่าเสม็ดวันนี้เป็นอย่างไร
น้ำก็ใสเหมือนเดิม
ชายหาดสวยเหมือนเดิม
อาหารทะเลปลอดภัยหรือเปล่า
It had seafood every day.
ป้าก็ยังกิน
เสม็ดเริ่มดีขึ้นแล้วแต่ความเชื่อมั่นของคนไทยยังไม่เหมือนเดิมวันนี้เรายังคงดูแลธรรมชาติและผู้คนอย่างต่อเนื่องและอยากชวนคนไทยกลับไปเที่ยวเสม็ดเหมือนเดิม
กลับมาเลยครับ
คนไทยต้องมาเที่ยวเกาะเสม็ดครับ
Please come, you won't regret it. I promise you.
เราไปเที่ยวเสม็ดกันเถอะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่วงท้ายของรายการกับพิมพ์ในช่วงของพาชิมเที่ยวทั่วไทยค่ะ วันนี้นะคะพิมพ์ก็พาคุณผู้ชมมาที่ Millennium Hilton ค่ะ ซึ่งโรงแรมแห่งนี้นะคะ เป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวหรูมากค่ะ ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ตอนนี้พิมก็อยู่ที่ห้องอาหาร Flow ของโรงแรมนะคะ ซึ่งห้องอาหารนี้นะคะ เป็นบุฟเฟ่ไลน์ค่ะ มีอาหารให้เลือกหลากหลายชนิดมากค่ะ เป็น international buffet นะคะ เมื่อกี้นะคะ พิมพ์ได้แอบไปดูขนมหวานด้วยค่ะ มีขนมหวานให้เลือกหลากหลายรูปแบบมากเลยค่ะ ที่นี่นะคะก็ตกแต่งสไตล์เก๋ไก๋มากค่ะ มีโคมไฟที่ไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยสไตล์สี earth tone ค่ะ ส่วนด้านนอกนะคะที่เป็น outdoor นะคะ เป็น open air สำหรับใครนะคะที่อยากจะนั่งแบบสบายๆ ชิลๆ จิบไวน์ตอนกลางคืนนะคะ เหมาะมากเลยค่ะ เพราะว่าติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยละค่ะเอาละค่ะ วันนี้นะคะรายการของเราก็ได้รับเกียรติจาก manager ของห้องอาหาร Flow นะคะ คุณชีวิตวิเชียนกิจนะคะ จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปพบกับคุณชีวิตกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณชีวิต
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากจะให้คุณชีวิตช่วยแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมฟังค่ะ
ครับผมชีวิตวิเชียรกิจฮะเป็นผู้จัดการร้านอาหาร Flow ที่เนี่ยฮะครับผม
ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากจะทราบถึงคอนเซปต์ของร้านอาหาร Flow ค่ะ ว่าเป็นอย่างไรอะค่ะ
ครับคอนเซปต์ของที่นี่ก็คือเราเป็นห้องอาหารที่อยู่ริมน้ำนะฮะชายน้ำแล้วก็คอนเซปต์ของเราก็คือเราเป็นครัวเปิดโล่งครับเป็นห้องอาหารนานาชาติที่เปิดทั้งวันฮะเป็น
ค่ะ
all day dining ครับผมจุดเด่นของเราก็อยู่ที่ห้อง
อ๋อ
cheese room เรามีห้องชีสที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพเลย
ค่ะ อืม
ครับ
ห้องชีสจะอยู่ทางด้านนู้นเอาเมื่อกี้
จะอยู่ทางด้าน ซ้ายมือของผมครับ
แอบเดินเห็นแล้วก็มีห้องชีสแล้วก็มีไวน์ด้วยใช่ไหมคะเลือกได้
ครับผม ครับสำหรับห้องชีสเนี่ยเราถือว่าเป็นจุดเด่นของเราเพราะเรามีชีสจาก ทั่วโลกเลยครับในแต่ละวันเนี่ยเรามีประมาณ70ชนิด
อ๋อค่ะ โอ้ 70
หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆครับ
มาจากทั่วโลกเลยใช่ไหมทุกวันมาใหม่ทุกวันเลยป่ะคะ
ในทั่วโลกเลยฮะ ก็เราจะเปลี่ยน ทุกวันเรื่อยๆฮะ
อืมชีสจากประเทศอะไรที่ขายดีที่สุดค่ะ
ครับ แล้วก็ถ้าชีสที่ขึ้นชื่อของที่นี่ที่ว่าขายนิยมทานก็จะเป็นของฝรั่งเศสแล้วก็อิตาลี
ค่ะ
สองชาตินี้ก็จะขาย
อ๋อฝรั่งเศสกับอิตาลีนะคะแล้วชีสกับไวน์นี่รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์ด้วยหรือเปล่าคะ
ครับที่ว่าแขกนิยมทาน ก็สำหรับชีสนี่จะรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์ฮะสำหรับดินเนอร์นะฮะ
อืมดินเนอร์
ครับสำหรับชีสเนี่ยเราจะมีเฉพาะช่วงดินเนอร์เท่านั้นครับยกเว้นวันอาทิตย์ฮะสำหรับ Sunday brunch เราจะเปิดตั้งแต่กลางวันเลยฮะ
อ๋อคือถ้าเป็น Sunday brunch เนี่ยชีสจะรวมตั้งแต่กลางวันเลย
ใช่ครับ
อืมแล้วความพิเศษของแต่ละวันเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธอย่างเงี้ยคือจะมีอาหารเหมือนเดิมทุกวันป่ะคะหรือว่าจะมีเอ้ยวันจันทร์เนี่ยจะมีคอนเซปต์แบบนี้มีธีมแบบนี้
ครับก็ในแต่ละวันเนี่ยฮะเราจะถ้าพูดถึงในรายอาหารนะฮะเราจะเปลี่ยนทุกๆวันนี้เราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
แต่สำหรับวันพุธเรามีพิเศษนิดหนึ่งสำหรับคืนวันพุธนะฮะเราจะมีอาหารอินเดีย
ค่ะ อ๋อแล้วคืออย่างวันอื่นไม่มี
ครับมีอาหารอินเดียเพิ่มเข้ามาครับผมแล้วก็ในส่วนของวันอาทิตย์นี่เราถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยฮะ
ค่ะ
ถ้าเราเปิดเป็น Sunday Brunch
อ๋อ
ที่ผมบอกว่าเป็นไฮไลท์ของเราเพราะเราเริ่มตั้งแต่ 11 โมงไปถึงบ่าย 4 โมงเย็นเลยฮะ
งั้นสำหรับตอนนี้นะคะเรามา ชิมอาหารกันเลยดีกว่าค่ะ เพราะหน้าตาดูน่าทานมากนะคะ นี่ก็เป็นญี่ปุ่นซีฟู้ดอาหารไทย
ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอาหารทางเมดิเตอร์เรเนียนยุโรป
เมดิเตอร์เรเนียนนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนของซีฟู้ด
อันนี้ก็เป็นส่วนของ seafood on ice ครับผมก็จะมี oyster มีปูอลาสก้ามี mussel แล้วก็ king prawn ครับ
แล้วไม่ทราบว่าอย่างอาหารซีฟู้ดเนี่ยเรานำเข้าจากประเทศไทยเราหรือเปล่าคะ
ก็จะมีทั้งของออสเตรเลียของอเมริกาครับ ส่วนมากก็จะเป็นของออสเตรเลียถ้าพวกซีฟู้ดส่วนใหญ่จะเป็นของออสเตรเลียแล้วก็มีของญี่ปุ่นด้วยครับ
แต่ดูสดมากเลยนะคะเนี่ย
ครับผม
มีทั้งหอยเชลล์ปูอลาสก้า
ครับ ส่วน
ส่วนตัวนี้เป็นอาหารไทย
อันนี้ จะเป็นอาหารไทยครับ อาหารไทยเราก็จะทำลักษณะคล้ายๆกับถ้าที่เห็นนี่จะเป็นลักษณะเหมือนค่อนข้างคล้ายๆกับฟิวชั่นหน่อยครับเพราะเนื่องจากว่าเรา วางตามลายบุฟเฟ่ต์เราก็จะ
ออกแนวฟิวชั่น อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นข้าวเกรียบปากหม้อเนี่ยฮะเป็นขนมของไทยๆ
เป็นขนมค่ะ
ครับเป็นขนมไทยๆซึ่งฝรั่งก็นิยมทาน
และอันนี้ก็เป็นเมดิเตอร์เรเนียนนะคะก็มีทั้งแซลมอนปลากระพง
ครับ ก็มีแซลมอนปลาซีแบสมีเนื้อ tenderloin แล้วก็อันด้านซ้ายมือนี่จะเป็นเป็ด
แล้วก็มีให้เลือกซอสได้หลากหลาย
ครับผม
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ถึงเวลาของคำถามประจำสัปดาห์ของเรานะคะคำถามประจำสัปดาห์เราจะตั้งอะไรดีคะคุณ
ครับฉะนั้นผมขอตั้งว่า จุดเด่นของร้านอาหารที่เป็น signature dish ของที่นี่เลยอะฮะคืออะไรครับ
จุดเด่นที่เป็น signature dish ของที่นี่ค่ะคืออาหารประเภทไหน ถ้าใครทราบคำตอบนะคะ สามารถส่งมาได้นะคะ ที่เบอร์อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ ต้องขอบคุณคุณชีวิตมากนะคะ ที่ให้โอกาสมาสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณเครื่องสำอาง BSC นะคะ แต่งหน้าพิธีกรแล้วก็แขกรับเชิญ และสุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอบคุณคุณผู้ชมค่ะที่ติดตามรายการของเราสำหรับช่วงนี้นะคะ พิมพ์และคุณชีวิตขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ